ความที่ทุกคน งงกับมันหรือทุกคนไม่เคยเจอสิ่งนี้มาก่อนนั่นคือความใหม่ที่เราตั้งใจครับผมที่ตัดต่อที่เห็นนะครับเป็นความตั้งใจทั้งหมดเลยครับคือหนังส่วนใหญ่มันอาจจะทำกับตัวละครเท่านั้นแต่หนังฮาลาบาลาป่าจิตหลุดเนี่ยมันทำสิ่งนั้นกับคนดูด้วยครับมันทำให้คนดูแบบเข้าไปอยู่ในหัวของแดนเข้าไปสับสนอะไรจริงอะไรปลอมแดนสับสนงงงวยยังไงคนดูงงอย่างนั้นเลยหนังเรื่องนี้ทำให้คุณกลายเป็นตัวละครในเรื่องหนึ่งคนด้วยจริงๆแล้วความตื่นเต้นของมันเกิดจากความที่เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนั่นนั่นคือบางคนจะตีว่ามันเป็นความงงแต่จริงๆความงงนี้เนี่ยมันคือความระทึกครับในหนังเรื่องนี้ผมทำให้เราเดาไม่ได้วิธีดูคือปล่อยจอยครับแล้วก็ลุยไปครับเพราะนั่นคือส่วนหนึ่งของความจิตหลุดที่หนังทำให้แล้วครับสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับแล้วรู้สึกบอกว่าจิตหลุดเราเป็นคนประเภทเดียวกันแล้วครับฮาลาบาลาป่าจิตหลุดนะครับตอนนี้หลายคนได้จิตหลุดกันไปแล้วในโรงนะครับก็อยากให้คนที่เหลือได้เข้ามาพิสูจน์จิตจิกเล็บจิกแขนตัวเองในโรงนะตอนนี้นะครับดูแล้วมาถกเถียงมาพูดคุยกันได้เลยครับเป็นหนังที่ดูแล้วต้องมาคุยกันครับผม